สวัสดีครับ พบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนนะครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับทำนายเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับ เป็นเฉพาะกลุ่มนะครับ กลุ่มธุรกิจยานยนต์เป็นยังไงเราไปดูกันครับ กลุ่มธุรกิจยานยนต์ในสิ้นปีนี้นะครับ อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับกับกระแสสังคมที่เปลี่ยนไปกับกระแสทางธุรกิจที่เปลี่ยนไปนะครับ ถึงแม้ว่าบางกลุ่มบางคนนะครับ ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ในการตัดสินใจอยู่ว่า เราจะปรับเปลี่ยนดีไหมนะครับ ลูกผีลูกคนอยู่นะ ผมแนะนำว่าคุณควรจะเปลี่ยนให้ตามกระแสสังคมนะครับ ตอนนี้กระแสสังคมตอนนี้ก็เป็นทางเลือกของพลังงานทางเลือกอย่าง EV นะครับ อย่างรถไฟฟ้านะ ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับสำหรับตอนนี้การพัฒนา ของวงการธุรกิจยานยนต์ ได้แต่ประคับประคองตัวไปก่อนนะครับ เพ่งเล็งดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะขยับขยายอะไรนะนี่ครับ ประคับประคองตัวกันไปก่อนนะครับ ประคับประคองตัวไปนะค่อยๆดูแลสภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งปลายปีนี้นะครับ จะเป็นสภาวะเศรษฐกิจของด้านยานยนต์นะครับ จะค่อนข้างที่จะ drop ลงนะครับ ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับว่าสถานการณ์ในปลายปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนผู้ประกอบการธุรกิจยานยนต์ช่วงนี้นะครับ ถ้า อยู่นิ่งๆได้ให้นิ่งไปก่อนนะครับ การที่จะเปิดรับอะไรใหม่ ๆ ให้ชะลอตัวดูก่อนนะครับ ช่วงสิ้นปีนี้นะครับ อย่าเพิ่งขยับขยายอะไรนะครับเพราะตรงนี้คุณก็ขยับขยายอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ คุณขยับขยายอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ให้ประคับประคองตัวไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ให้คุณประคับประคองตัวไปก่อนเลยครับ สำหรับสรุปนะครับ ธุรกิจภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ในสิ้นปีนี้นะครับ ให้เตรียมตัวเรื่องการปรับตัวนะครับ ดูเรื่องพลังงานทางเลือกเป็นดูเรื่องพลังงานทางเลือกเข้ามาด้วยนะครับ ว่าแนวโน้มทางการตลาดจะเป็นยังไงครับ แนวโน้มทางลูกค้าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผู้ประกอบการร้านอื่น ๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวธุรกิจยานยนต์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านแม็กร้านยางอู่ซ่อมรถนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งขยับขยายนะครับ ให้ประคองตัวไปก่อนนะครับ